คน อันทุกคนเบื่อเกม Free Fire ยังเปิดเนาะ พามาเล่นซากุระบ้าง เรา จะพอจะได้ไหมเนี่ย นี่มัน6 โมงเย็นแล้วค่ะ อันนี้พี่ไม่รู้อ่ะ ไม่ใหญ่ เป็นไรไหมคะ ตำรวจจับตัวแน่เลยเฮีย ขอโทษในคำหยาบนะคะทุกคน อุ้ยไม่ใช่มันเป็นความอะไรไหม คืออันนี้คือ TikTok Please นะคะ คือ TikTok Please ก็คือแบบ ไม่มีอะไรเลย
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปได้
อันเนี้ยเอาจริง
ทำเพื่อชาติสักครั้งนะคะ ลาออกเถอะค่ะ ดำรงตำแหน่ง
นี่ค่ะ YouTube นะคะก็สื่อตรงไป YouTube Peach นะเกือบ200 คนแล้วค่ะขอบคุณทุกผู้ติดตามนะคะ พี่นึกว่าพีชไม่มีวิดีโอยอดนิยมนะทุกคน มันก็มีเว้ยดูสิ มันก็มีไหมล่ะยอดนิยมอันเนี้ยเลี้ยงน้องอะตุ๊กตาหายอะทุกคน
ก็จะพาน้องไปอาบน้ำกัน เปิดน้ำดีกว่าเตรียมกระมังก่อนก็จะมาแก้เสื้อผ้า
อุ้ยทุกคน1 ปีที่แล้วน้องก็ควรหายไหม
ให้น้องแองจี้นะ
1 ปีอะ ฮะอะไรนะ
เอานี่นะ ตั้งกล้อง ได้แล้วก็จะมา
นี่คือคลิปย้อนดูคลิปตัวเองนะคะ สิ น้องจะไม่พังหรอคะ
น้ำให้น้องกันเลย
น้องไม่พังหรอ
เดี๋ยวค่อยสระผมตอนเย็นนะคะ
ไอ้เนี้ยคือพี่ทำไม่เป็นนะ <coughs> ไม่ใช่ทำไม่เป็นค่ะ คือในคลิปเนี้ย ป้าขายยังไง ขายนะคะไข่ก็ขายนะคะ <coughs> ไข่จิ้งหรีดค่ะ และไข่นกกระทาก็ขายนะครับ อันนี้ดูสิ66 ครั้ง เอาจริง
สวัสดีค่ะพบกับช่องหนึ่งครับ
แพ้เพราะ
อันนี้มันถึง5 นาทีไหมแกบอกไม่ถึง5 นาทีค่ะ
ไม่เป็นไรครับเอาคลิปนี้ไม่เกิน10ก็ได้ครับ เอาใส่เยอะเกินไปเอาคืนไป
ไม่ค่ะ อันนี้ก็เกิน
เห็นไหมทุกคน พอ